สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านเช่นเคยนะคะ เพื่อนทั้งทางใกล้ทางไกลต่างประเทศนะคะ เพื่อนจ๋าวันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุป 5 ลาวเช่นเคยนะคะ เพื่อนจ๋า ก่อนไปสรุปเราก็มาฟังคำเตือนก่อนค่ะเพื่อนค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 28 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนจ๋า ก็มาสรุปกันเลยนะคะ ผลสรุปของลาวสตาร์รอบแรกนะคะ ผลที่ออก 89240 นะคะเพื่อนจ๋า4004 มีแต่ เด่น0แล้วพี่ใจก็หยิบมาไม่หมดนะคะเพื่อนๆจ๋า เข้าใน0นะคะ04นะคะเพื่อนจ๋าวิ่งรูดตัวเด่นแยกรอบนะคะ9229มีไหมคะ29มีตัวกลับนะคะเพื่อน อยู่ในตัวเด่นด้วยนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดในรอบ อันนี้ชุดรวมนะคะเพื่อนจ๋าอยู่ในชุดรวมเนาะ ต่อไปรอบสามัคคีค่ะเพื่อนจ๋ารอบสามัคคีผลที่ออก53945นะคะ39 39มีแต่ วิ่งรูดนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูด5มาหลักร้อยด้วยนะคะ อันนี้ชุดวิ่งรูดนะคะเพื่อน แล้วก็5ก็เข้านะคะเพื่อน5ก็อยู่ในวิ่งรูดเช่นกัน4 5นะคะ อันนี้ชุด เข้า2ตัวเลยนะคะเพื่อนจะ วิ่งรูดนะคะได้บนล่างเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้อยู่ในตัววิ่งรูดนะคะ อันฝั่งนี้พี่ใจบอกว่าเน้นรูดเนาะลืมเขียนให้ แต่เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะคะว่าอันนี้คือเด่นวิ่งรูดหรือใครจะไปจับชุดเอาก็ได้นะคะ สำหรับลาว VIP ผลที่ออก27732ค่ะเพื่อนจ๋า77พี่ใจก็ไม่มีนะคะเพื่อน2มาหลักร้อยแล้วก็ มาข้างล่าง32ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆจ๋า มันไม่ได้อยู่ในอันนั้นพี่ใจก็จะเขียนอ๋ออันนี้อยู่ในชุดรวมก็คือตัวกลับค่ะเพื่อน32แล้วก็อยู่ในตัวเด่นด้วยค่ะเพื่อนตัวเด่นแล้วก็วิ่งรูดด้วย นะคะเพื่อนจ๋า ต่อไปรอบสามัคคี VIP นะคะผลที่ออก67046นะคะ เพื่อนจ๋า46จะอยู่ในตัวนี้นะคะเพื่อนอยู่ในตัวที่แบบว่า6ตัวเดียวกันนะ6กับ9ตัวเดียวกัน8กับ3ตัวเดียวกันจะพูดอย่างนี้นะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็มาในตัว 4 6มาในเด่นวิ่งรูด6นะคะเข้าอันนี้วิ่งรูดนะ เข้าในตัวเด่นวิ่งรูดนะคะเพื่อน ต่อไปรอบสตาร์ VIP ค่ะผลที่ออก96837นะคะเพื่อนๆจะ มาที่8มาที่3นะคะวิ่งรูดนะคะได้บนล่างเลยนะคะเพื่อน68นะคะแล้วก็37นะคะเพื่อนจะ คือมาใน วิ่งรูด3คือ37แล้วก็วิ่งรูด8ก็คือ68นะคะอันนี้ มาในตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ ก็เท่ากับว่าตัวเด่นวิ่งรูดของเรานะคะเพื่อนๆก็เข้าทั้ง5ลาวเลยนะ เข้าหมดบางรอบก็ได้2นะเข้าทั้ง2คือเด้งนะคะเพื่อน โอเคยินดีกับพี่น้องที่เข้ามารับชมมาหยิบมาจับเอาตัวเลขไปนะคะเพื่อนจะ ส่วนมากจะ ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะเพื่อนจะวิ่งจะรูดนะ ต่อไป ของวันที่2นะคะสำหรับ5ลาวนะคะวันนี้พี่ใจก็วางตารางให้ด้วยนะคะเพื่อนเห็นชัดไหม แล้วก็จะมีเด่น2 3 4นะคะ3กับ8ตัวเดียวกันนะ ตัวนี้นะพี่ใจจะแทนเป็น7ได้นะคะเพื่อนบางทีก็จะมาด้วยกันก็ได้นะคะ แล้วก็ ตัวเจาะตัวเด่นตัววางไว้ให้เพื่อนๆชื่นชอบก็ จดไว้แค่ไว้ไม่ชอบก็ผ่านนะคะหรือเพื่อนๆที่ไม่ชอบที่พี่ใจเจาะให้ก็สามารถไปหยิบไปจับเอาเองแล้วก็มาเปรียบเทียบกับ เด่น ทุกรอบนะคะ อันนี้ เน้นรูดนะคะ ถ้าใครจับคู่เก่งก็จับเอาได้นะคะสำหรับตัวเด่นก็มีเข้าทุกวันแล้วพี่ใจก็จะเขียนไว้ตลอด3กับ8นะคะเพื่อนๆตัวเดียวกันเพราะบางทีก็จะมาตัวใดตัวหนึ่งบางทีก็มาทั้ง3ตัว เป็นเลข3ตัวนะคะได้ในนี้หมดเลยนะคะเพื่อนๆจ้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ไว้กับอีกหนึ่งคลิปนะคะฝากขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ฝากช่องน้อยๆด้วยนะคะเพื่อนจ้าช่องน้อยๆที่กำลังหัดไต่หัดคานไปนะคะ ยังไม่ได้ เก่งกาจขนาดไหนแต่ว่าก็สำหรับตัวเด่น ก็มีเข้าทุกวันนะคะเพื่อนจ๋าก็ขอให้เพื่อนโชคดีมีความสุขแล้วก็มีโชคมีลาภ กับพี่ใจทุกวันทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ